สวัสดีครับ ตอนนี้ผมอยู่กับแบ็คบ้านโพนะครับ จะมาขอดูพระที่คอแบ็คว่าวันนี้ห้อยอะไรมาบ้างครับแบ็คสวัสดีครับ
สวัสดีครับพี่สวัสดีครับ
ขอดูพระที่คอหน่อยครับน้อง
ได้ครับพี่
นี่
ก็ แขวนประมาณนี้นะฮะ
อ๋อ
จะงงๆหน่อยพี่ อันนี้ก็จะเป็นเหรียญหลวงพ่อโสธร
รุ่นแรกเหรอครับ
รุ่นแรกครับพี่เป็นเนื้อเงินครับ
ปี
ปี 2460ครับพี่
อ๋อ มันยังเงินเลยนะ
ใช่ใช่ใช่ครับ และอันนี้ก็จะเป็น
อันนี้เล่นหากันแพงไหม
สภาพนี้ก็ล้านกว่าบาทครับพี่ ใช่ครับ
พระบ้านเลยใช่ไหม
ใช่ใช่ใช่ครับพี่
อ๋อชอบ
เป็นบล็อกนิยมและอันนี้ก็จะเป็น หลวงพ่ออิฐวัดจุฬามณีครับ เป็นท้าวเวสสุวรรณ
อ๋อปกรุ่นแรก
กลัวผีพี่ใช่ครับ
ก็ผี
ใช่ฮะ อันนี้ก็จะเป็นหลวงปู่หงส์พี่
อ๋อหลวงผงวัดเพชรบุรี
อันนี้ ใช่ใช่ครับ อันนี้อาจารย์ยุทธให้ผมมาอาจารย์ยุทธนันท์ที่เขาเป็นลูกศิษย์หลวงปู่หงส์อะครับ
อืม อืม
เขาสร้างสำนักสงฆ์อยู่ที่ปราจีนครับสำนักสงฆ์ปราสาทพรหมใช่ท่าน
อ๋อ อืม
ผมจะสนิทกันอันนี้ท่านให้มาฟรีๆใช่ครับ
อืม อ๋อให้แล้วก็เลยห้อยไว้ติดตัวตลอด
ใช่ใช่ใช่ห้อยติดตัวครับใช่
อ้าว
อันนี้ก็เป็นผงแผลภัยกุมารครับ
หลวงปู่ทิม
ใช่ใช่ครับ เป็นเนื้อชมพูใช่
อันนี้เล่นแพงอยู่ใช่ไหม
ใช่อันนี้ก็หลักล้านครับพี่อันนี้
หลักล้านเลยใช่ไหม
องค์ในหนังสือของพี่วัดล่าสุดเนี่ยครับ
อืม
หนังสือคัมภีร์พันล้านนะครับหลวงปู่ทิมใช่ใช่ครับพี่
อ๋อสุดยอด
การศรัทธาหลวงปู่เหมือนกันครับใช่ใช่ครับ
อ๋อโอเคครับขอบคุณมากครับแบงค์
ครับพี่ขอบคุณครับขอบคุณครับ